คลิปวิดีโอนี้จะถูกแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ ก็คือการ unbox Redmi สิบสี่ ซี สีม่วงและก็สีดำนะครับ โปรดติดตามกันใน สอง part นะครับ เพื่อวิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอฝากทุกคนกด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานรีวิวมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
First Guitar Toy Review Redmi สิบสี่ ซี นะครับ อ่า เป็นรุ่นที่ สิบสี่ แล้วครับ เจนที่ สิบสี่ แล้วนะ สำหรับ Redmi ตัวประหยัดรุ่นประหยัดนะครับ พาดูรอบกล่องก่อนเนาะ ผมเป็นผู้ใช้งานจริงนะ ที่ซื้อมาใช้เนี่ย ก็เลยแบบอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆ unbox อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากแอปส้มนะครับ ราคาประมาณไม่เกิน สามเจ็ดเก้าเก้า สามหกเก้าเก้า นะ ราคาเนี่ย ถ้าเกินกว่านี้หรืออะไรกว่านี้ก็แล้วแต่ร้านอ่ะ แต่ราคามันจะประมาณนี้แหละ ไม่เกินเนี้ยนะ นะครับ กล่องคมไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ซีลมาให้ด้วย เป็นสี black นะครับ Black color นะครับ กรีดแกะเลย แกะเลย ฉีกไม่ต้องยั้ง ยั้งไม่ต้องฉีก ยางต้องฉีกวันนี้นะครับ ต้องรีบเช็คของ แอปส้มไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ จะเรียกร้านเรียกร้านดีๆกันนะ <laughs> นะครับ ดูด้านล่าง ด้านข้าง ตัวสีก็จะบอกอยู่ด้านล่างกล่องนะครับ ว่าคุณได้สีอะไร ส่วนสีม่วงอ่ะ ก็มันอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจจะเข้าไปดูได้นะครับ ผมซื้อมาสองเครื่องให้คุณพ่อแล้วก็คนที่บ้านใช้ด้วยนะครับ ด้านล่างเราก็ต้องแกะตรงนี้ออกก่อน เป็นสกอตเทป ไป unbox พร้อมๆกันเลย หูสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตอนแรกผมแกะสีนะมันเอาเปิดเครื่องซะงั้น เอาไม่ใช่ มือไปโดน ผมแกะสีม่วงก่อนนะนะ สีดำเนี่ยผมแกะเป็นคลิปที่สองนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป โทรศัพท์เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูโทรศัพท์ก่อนแล้วกัน ค่อยดูโทรศัพท์นะ มาดูแอปอะแดปเตอร์ก่อน อันนี้เป็นเคสนะครับที่เขาให้มานะครับ คือมันดีนะ รู้ไหมว่า Redmi อ่ะ เกือบทุกรุ่นอ่ะ ตอนนี้เขาติดฟิล์มมาให้เราด้วย เป็นฟิล์มธรรมดาแล้วก็เคส ถามว่าเอ้ามันดีตรงไหนฟิล์มธรรมดา คือการที่เราจะสั่งในเน็ตใช่ไหม แล้วเราจะแบบรอฟิล์มกระจกมาเนี่ย มีคู่มือตรงนี้นะ ฟิล์มกระจกมาใช่ไหม เราก็ต้องรอใช่ไหมล่ะ ขนส่งมาไม่พร้อมกันอ่ะ เราก็อย่างน้อยเราก็จะได้มีอะไรติดไว้ที่หน้าจอกันรอยก่อน แล้วเราก็ได้ตั้งค่า setup อะไรไปพลางๆนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ต้นทุนสูงเลย ถ้าเกิดเขาจะทำนะครับ ส่วนเคสนี่ก็ทุกคนมีเคสในดวงใจแล้วแหละ ที่มันอาจจะมีคุณภาพกว่าดีกว่า แต่ระหว่างที่รอของมาน่ะ เราก็อย่างน้อยก็มีอะไรหุ้มไว้ก่อนอ่ะ เพื่อความสบายใจแล้วก็กันรอยของเรานะครับแต่เคสนี้แนะนำให้ไปซื้อใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างอ่อนมากเลย อยากให้มันแข็งขึ้นกว่านี้นิดนึงนะครับ เวลาตกกระแทกมันจะได้ แต่ก็ไม่รู้อะระยะยาวมันเป็นไง แต่ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสักๆหน่อย อืม ถ้าใช้เคสนี้ระยะยาวไม่แน่ใจจะเป็นยังไงนะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีคุณภาพกว่าบางเคสที่ใช้ไปแล้วยางตกอะไรอย่างเงี้ย ตกใส่เครื่องเลย อืม อะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับ อะแดปเตอร์นี่ให้มา สามสิบสาม วัตต์นะครับ ซึ่งดีมากเลย เราเอาไปใช้ต่อกับพวกเครื่องอุปกรณ์แท็บเล็ต iPad หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ที่มันกินไฟ สี่สิบห้า วัตต์ หกสิบ วัตต์ เฮ้ย อันนี้มันสามสิบสาม วัตต์ ก็พวกที่มันกินไฟสูงๆแหละ อ่า อย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถือ fast charge นะครับ เดี๋ยวนี้มันทะลุ สามสิบ วัตต์อยู่แล้ว อืม ต่อไปก็ สายชาร์จที่เป็น Type C นะ กับ Type A เพราะว่ามาใช้กับอันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะเป็น Type C กับ Type C นะ เพราะว่า อะแดปเตอร์ส่วนมากอ่ะ มันวิ่งได้เยอะก็จริง แต่ว่าสายมันวิ่งไม่ถึง สายมันวิ่งให้ไม่ถึงนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้เป็น Type C กันนะครับ Type C to Type C อ่า ส่วน Type A ส่วนมากมันจะวิ่งไม่ถึงจริง ไม่ถึง สามสิบ จริงนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกตให้เอาไปพิจารณานะครับ ทีนี้มาดูตัวเครื่องกัน เออจะบอกว่าอะแดปเตอร์ให้มา สามสิบสาม วัตต์ก็จริงอ่ะ แต่ตัวเครื่องมันรับได้แค่ สิบแปด วัตต์นะครับ ก็ก็ดีกว่าเนาะ ให้เผื่อเนาะ ดีกว่าไม่ให้เนาะ มาแล้ว กิ้ว หุย สวยงาม ตามเคยและจอใหญ่มากๆ ด้านหลังก็สวยอีกอ่ะ เขาว่าเป็นกระจกนะ แต่มันแบบ มันเหมือนกระจกคุณภาพต่ำๆหรือเปล่า หรือมันก็เป็นอะคริลิกอะนะ ด้านหลังอะนะ อืม ไม่ได้จับแล้วแบบเคาะๆแล้วมันเป็นแบบ เหมือนกระจก อืม เหมือนกระจกแบบ มันมีหลายเกรดเนาะ กระจกเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นกระจกแบบไม่ถึงขั้นนิรภัยนะ แต่ก็เพิ่มความสวยงามได้เมื่อมองนะครับ เครื่องคือบางและใหญ่มาก และน้ำหนักเบามากนะครับ ด้านบนก็ให้สายชาร์จมาที่ เออไม่ใช่ <laughs> โอ้โหผิด สามจุดห้าห้า มิลนะครับ ใช่ไหม อันนี้ขอผิดขออภัยนะลืม สายเสียบหูฟังนั่นแหละนะครับ แล้วก็ลำโพงให้มาแค่ตัวเดียว จริงๆมันต้องมีสองฝั่งสเตอริโอใช่ไหมล่ะ นี่ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นประหยัด เนี่ย ให้มาแค่ไมค์กับ นี่ อันนี้ก็เป็นสาย Type C ชาร์จนะครับ อืม แย่จังเลย แต่ก็ไม่แย่ เพราะว่าราคานี้ใช่ไหมล่ะ คือ คือคุณทำงานได้เลยอ่ะ วิ่งแก๊ปทำงานรับเงินรับของแบบธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาแบบเราต้องค้าขายนะครับ แล้วก็มีตัวสแกนลายนิ้วมือมาให้ฝั่งนี้ด้วย ส่วนถาดซิมอ่ะจะเป็นแบบสามช่องนะครับ แบบใส่ได้สองซิม แล้วก็ใส่ micro card เมื่อเราจะเพิ่มได้เลยในถาดเดียวแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ กล้องหน้าให้มาที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เพิ่มจากตัวเก่าที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ในรุ่นประหยัด นะครับ ข้อมูลผมก็ไม่ค่อยได้จำมาละเอียดเท่าไหร่ แต่ก็จะรีวิวนะให้มันแบบในคลิปนี้ให้มันแบบเท่าที่จะครอบคลุมได้เท่าที่ผมจะนึกออกนะ ส่วนไอ้กล้องหลังเนี่ยแนะนำให้ไปหาฟิล์มมาติดนะ เพราะถ้ามันเป็นอะไรมาอะไรไม่คุ้มหรอก อืม เสียค่าอะไรอ่ะ ก็มีแฟลชมาให้ ส่วนกล้องหลังเนี่ย เพิ่มให้เป็น ไม่แน่ใจว่าเพิ่มไหม แต่ว่ากล้องตัวนี้คือ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ไอ้ตัวเสริมนี่ก็ประมาณ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ถ้าผมจะให้ผิดนะคาดเคลื่อนเลยตกหล่นพิมพ์บอกเพื่อนๆได้ แต่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ถ้าเปิดเครื่องไปอ่ะผมก็จะ ไปเล่นเกมให้ดูนิดหน่อย เปิดเสียงเพลงจาก แอปให้ฟังนิดหน่อย แล้วก็ ไปถ่ายรูปกันวิดีโอกันว่าซูมเข้าจนสุด ultra wide tele อะไรจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ครบไหมหวังว่าจะครบนะที่พูดเนี่ย พอเปิดก็จะก็จะมีระบบสั่นกึ๊ดทีหนึ่งนะครับ อืม รอ standby ครั้งแรกก็นานหน่อยนะครับ ดีเนาะติดฟิล์มมาให้ด้วยเจ๋งมากให้เคสมาด้วยอ่า ระหว่างนี้เราก็ไปใส่เคสกันดีกว่า เก็บไอ้พวกนี้ นะครับ ใส่เคสลงไปเพื่อกันรอยได้เลย กล้องจะโดนไปวะเนี่ย ก็มันเนียนนะสีดำก็ดีเนาะ ไม่ใช่ไม่ดีนะสีดำอืม โอ้นานจังเลยอ่ะ ล็อกกึกกึกนะครับ เคสแข็งแล้วอ่าไปเจอ นี่ไงเจอโทรศัพท์ช่วยไงอืม เรามาดูกัน Xiaomi ไว้ใจได้มันมาตรฐานเพราะคำนี้แหละเพราะคำว่า Xiaomi ดีแหละ <laughs> นะครับ ก็เพราะว่าในครอบครัวผมใช้ Redmi กันเยอะมากนะคือมันประหยัดแล้วมันก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุด้วยเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อแบบระดับแพงๆให้แต่ว่าอยู่ในมาตรฐานที่แบบ เขาใช้แล้วไม่หงุดหงิดแล้วก็แบบไม่เจอปัญหาจุกจิกกันนะก็คือต้องอันนี้เลย แต่ส่วนฟิล์มกระจกเนี่ยผมใช้เป็นโฟกัสนะครับ ซื้อมาสองอันเลยเพื่อที่จะเอาไปติดกับตัวสีม่วงด้วยนะครับที่ซื้อมาให้คุณพ่อแล้วก็สีดำนะครับ ซื้อมาแจก โอ้ถ้าผมมีเงินเยอะๆแบบยอด sub อะไรแบบยอดดูเยอะๆเนี่ยโอ้ผมซื้อแจกในช่องแล้วสิบท่านแรกรับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความฝันนะนะความฝัน หน้าจอเขาบอกว่าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับที่ผมปัดปัดไปแต่ว่าคิดว่ากล้องที่ผมอัดมันไม่ถึงอยู่แล้วอืม แล้วก็ตอนที่ไปตัดต่อคลิปให้ ท่านผู้ชมอีกทีก็อาจจะถูกลด frame rate ลงแต่แต่ว่าไอ้ที่เขาให้มาคือเท่านี้แหละคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็บอกกันไปก่อนอืม เพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนผมต้องเอาตัวแบบ iPad Pro ผมมาช่วยถ้าผมจะเอาแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์อัดให้แล้วก็มันก็จะไปชนกับไอ้นั่นอีกตอนไปตัดต่อคลิปอะมันจะไปลดลงอีก ก็เลยแบบได้แค่ว่าพวกท่านก็อาจจะต้องไป ลองเล่นของจริงตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับอืมเพื่อจะเช็คด้วยตาตัวเองแต่ผมว่ามันก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แบบ แบบ สวยแต่ว่าไม่ใช่แบบระดับแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดเครื่องมันแบบใช้หนักๆไปเดี๋ยวมันก็จะเออๆเองอะ ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นยังเป็นมาตรฐานเก่านะแต่ผมว่าคิดว่ามันน่าจะใช่อ่ะ น่าจะมีอะไรพัฒนาไปอีกเยอะ เออเดี๋ยวผมจะตัดเข้าช่วงนี้ดีกว่าเนาะช่วงแบบ ไปเล่นเกมอืมแล้วก็ถ่ายรูปอะไรให้ดูนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ดูว่า สีสันหรือว่าแบบ การซูมเข้าซูมออกอะไรมันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันหลอกหรือเปล่าไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยสี่กล้องห้ากล้องแงะออกมาเอากล้องตัวเดียวใช้ได้ตัวเดียวอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นเขาว่ามีฟังวิทยุได้ด้วยก็ไม่รู้จะฟังทำไมหรือว่าแบบมันเป็นชิปแบบสำหรับรับคลื่นวิทยุอย่างนี้หรือเปล่าก็ ดูย้อนยุคดีเนาะแต่ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับบางท่านบางพวกที่อยากฟังคลื่นวิทยุตาม พื้นที่ต่างๆของประเทศนะครับก็ ก็ดีกว่าไม่ใส่อะเนาะเอออืมประมาณนั้นแหละ ไฟฉายตรงไหนเนี่ยฮะมีไฟฉายแถมไหม เรามาดูรอบตัวเครื่องครั้งสุดท้ายกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูขนาดโอ้ยดูฝ่ามือผมดิ สมมติว่านิ้วกลางแปะนะดูดิ ก็คือเต็มฝ่ามือคุณเลยอะถ้าคุณเอาไปอะล้นด้วยล้นฝ่ามืออะ ถือว่าเจ๋งมาก เห็นไหม นิ้วกลางแปะตรงนี้นิ้วกลางเกินเลยด้วยซ้ำเนี่ย นะครับดูดิมันหรูหราน่าใช้ขนาดไหนนะครับดูหนังแบบสนุกแน่เป็นมือถือที่ดูหนังสนุกเล่นเกมสนุกแน่นอนนะครับ เออคิดว่าคงมีหลายคนสนใจตัวนี้แน่ๆเลย ไหนดูสิ หุยนี่มันเสาอากาศหรือเปล่าล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับอืม ถาซิมก็หาจิ้มเอานะครับจิ้มเอามีอยู่ในนั้นแหละ เออแล้วก็จะบอกว่ากล้องตรงด้านหน้านะครับมันคือกล้อง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับซึ่งอัปเกรดจากตัวก่อนที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับในเอ่อลายซีรีส์ตัวตัว C อ่ะเออซีรีส์ C นะครับ ด้านหลังก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เราก็ไปดูการสาธิตการเปิดเพลงแล้วก็การเล่นเกมการ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกันเลยนะครับว่าเลนส์ด้านหลังมันจะซูมลึกดีซูมเข้าซูมออกดีไหมนะครับในการเก็บบรรยากาศภาพนะครับ เพราะว่ากล้องแบบจะชัดจริง ห้าสิบ ล้านพิกเซลไม่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลจริงเท่าดีกล้อง ดีไม่ดีอะไรก็ช่างนะครับแต่อย่างน้อยการเก็บภาพจะต้องสมบูรณ์แบบนะครับไม่ว่าภาพนั้นจะออกมาดีหรือไม่ดีเทียบเท่าตัวโทรศัพท์แพงๆอะไรก็ช่างอ่ะอืมผมคิดแบบนี้นะอืมเวลาเราถ่ายงานถ่ายอะไรที่มันสำคัญอ่ะมันต้องได้ตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเพิ่มแสงหน้าจอนะครับเนี่ย ผมคิดว่ามันก็สว่างพอใช้แต่ยังไม่สว่างมากพอสำหรับผมนะที่ผมเท่าที่ผมเล่นโทรศัพท์ ที่เป็นรุ่นที่มันขยับขึ้นกว่านี้มานิดนึงนะ อืม แต่ก็พอใช้แบบค่อนข้างที่จะแบบ แสบตาพอใช้นะครับอืมเดี๋ยวแป๊บนึงดูดูดูขอดูของจริงก่อน เออใช่ครับมันสว่างอยู่ ไม่ใช่ว่าแบบ มืดจนน่าเกลียดอะเรียกได้ว่าใช้คำว่าสว่างได้แต่ว่าไม่ได้สว่างมากแต่แค่ว่าถ้าถามว่าสว่างมันคือสว่างเออตอบแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของลำโพงกันนะ เสียงดังมากนะครับ แต่จะไม่ค่อยมีมิตินะ เพราะว่ามันแบบ มันเป็นลำโพงตัวเดียวฝั่งนี้แต่ดังมาก แต่เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เสียงชัดนะครับ แต่ว่าคุณภาพลำโพงอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่เราสามารถฟังคอนเทนต์เสพสื่อต่างๆได้ โดยที่เสียงไม่เบาจนน่าเกลียดแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้คือรู้เรื่องแน่นอน แต่แค่คุณภาพความคมชัดอาจจะไม่สุดในการฟังเบสฟังอะไรพวกนี้นะครับ แต่คุณได้ยินแน่นอนและได้ยินไกลด้วย ต่อให้วางโทรศัพท์ไว้ไกลๆนะครับ อันนี้สุดเลย ถ้าถามผมว่าดังไหมผมตอบเลยว่าดังมากนะครับ จะไม่ใช่คำว่าดังนิดนึงหรือว่าดังปานกลาง สำหรับผมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วถือโทรศัพท์นี้นะ ผมใช้คำว่าดังมาก แต่ว่าไม่มีมิติคือลำโพงไม่มีฝั่งนี้มีแค่ฝั่งนี้ อืม นะครับ เป็นอย่างนั้นไปนะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงต่อไปกันนะครับ เนี่ย มันดังอ่ะ ดังมาก แต่แค่มันไม่มีมิติ แล้วก็ความคมชัดยังไม่เท่าไหร่นะครับ อืม แต่ก็ฟังได้อ่ะ ใช้คำว่าฟังได้ คือสามารถเอาไปซื้อฝากผู้ใหญ่หรือว่าใช้ทำงานแก๊ปหรือใช้แบบ ใช้พังๆได้อ่ะ อืม แบบไม่แบบ ไม่แย่อะ สมราคาเขาเลยแหละ จริงๆ สมราคาเขาเลย แต่ถ้าเราต้องการฟังก์ชันอะไรที่มากกว่านี้เราก็ต้องยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้นเพื่อขยับรุ่นมันนะครับ อืม แต่นี่ผมว่าพอใช้แล้วสำหรับการซื้อฝากคนหรือซื้อใช้แบบ ใช้ทั่วไปนะครับ ใช้ว่าใช้ทั่วไปดีกว่า ไม่ได้แบบ ใช้เล่นเกมถ่ายรูปทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการ อันนี้ใช้ทั่วไปได้แน่นอน นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูการสาธิตเล่นเกมดีกว่า
We are number one.
Complete.